เพลงอะไรครับ
ช้างช้างช้าง
กาบกาบกาบ
มันเหมือนกันเห็นไหม
อะไรก็ได้ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงท่านนะครับผมวันนี้กลับมากันอีกแล้วกับรายการเชฟเชฟ เชฟ พี่พี่เชฟอุคุณบะทีเดียวโอเค
โอเคมา
สามหนึ่งนี่คือรายการเชฟอุ
บ้า
อ่าโอเคผมมากันอีกแล้วกับมื้อเย็นๆแบบนี้นะครับผมห้าโมงตรงเวลาเดิมนะครับเราก็จะมาทายกันอีกแล้วว่าวันนี้เราได้กินอะไรกันดี
ใช่
สองสามเทปที่ผ่านมาคือบอกเลยว่าดวงดีอยู่นะเราเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ได้กินของดีๆนั่นเลยนะครับผมวันนี้มาดูกันว่าจะได้กินของดีหรือไม่หรือจะได้กินของที่มันง่ายหรือว่ายากขนาดไหนหลายคนนะครับถามว่ามองไม่เห็นตัวเลขหรือมองไม่เห็นในตัวเข็มนะครับทำสีแดงเรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยนให้แล้วนะคะ
เออขอบคุณมากนะครับที่คอมเมนต์กันมานะครับเฮ้ยวันนี้ผิดคาดนิดหน่อยครับผมเปลี่ยนจากเออครั้งที่แล้วนี่เราเริ่มต้นจากซูชิเจแปนใช่ไหมแต่ครั้งนี้เรามาเริ่มจากละยำซีดด้วยเออละยำซีดรังสิตคลองสามนะครับผมเหมือนร้านนี้เขาเพิ่งเปิดอ่ะ
อือฮึ อ่ะคนก่อนนะ
เออ
ไป
ปาม โบบะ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 
ขออนุญาตเสี่ยงดวงให้ทุกคนทางบ้านด้วยนะคะ
เออ อันนี้คือมองชัดเจนแล้วเพราะว่าเข็มสีแดงสอง
สองอ่า
สองสองอ่ะชูไว้สอง
เก็บไว้ในใจ
เอออีกรอบหนึ่ง
เป็นเลขอะไรนะ
ว้าย
เอ้ยเอ้ย
สองศูนย์เพราะฉะนั้นหนึ่งคือยำซีดสองคือซูชิเจแป
ซูชิเจแป
น
นเย
อุ้ยวันนี้ได้กินซูชิ
้
อุ้ยแล้วร้านนี้บอกเลยว่ากินอะไรก็ได้มันคืออาหารหมดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันคือกับข้าวมื้อหนักทั้งหมดอ่ะเอ้ยเขาเรียกอะไรวะกับข้าวที่สามารถกินและอิ่มท้องอ่ะ
อ่า ใช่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 
ทั้งหมดอ่ะ อุ้ยโชคดีโชคดีโอเคเดี๋ยวเข้าไปในร้านซูชิเจแปนนะครับผมอ่ากดเข้ามาแล้วเราจะมาเริ่มนับหนึ่งกันตั้งแต่ข้าวดงเบคอน burn ไฟราดซอสเทริยากิ
อ่าเป็นเมนูข้าว
เออข้าวดงเบคอนข้าวดงคืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันเขียนข้าวดุงบุรี
อ่ะไม่รู้นะครับผมเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับผมมาดูกันว่าน้องเฟิร์นจะได้เมนูอะไรไปกินในมื้อเย็นวันนี้นะครับหมุนไปสองรอบบาบ
ไป โอ้ฟินอยู่แล้วได้อาหารญี่ปุ่น
เออ ได้ทุกเมนูอ่ะ
แต่ไม่รู้ทางบ้านได้กินอะไรนะตอนเนี้ย
เออเกาอีกรอบหนึ่งนะครับ
เก้้า หมูกลับหมูกลับ
เพราะนั้นเราจะใช้เครื่องหมายบวกนะครับเก้าแล้วต้องบวกขึ้นไปอีกหรือไม่ก็เก้ากับศูนย์เหมือนเดิม ได้เป็น
เอ้ย เอ้ย
เก้าสี่เก้าสี่สิบสามใช่ไหม
ใช่
ได้สิบสามให้ผมเก้าสี่เฮ้ยเลขสวยนะเนี่ยเผลอๆมีสักคลิปหนึ่งที่จะออกหวยกันนะเนี่ยนะ
อ่าว่าไป
นะสิบสามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มานับกันเริ่มตั้งแต่ข้าวดงเบคอนนะครับนับอย่างนี้เลยหนึ่งสอง
อ่า
สามสี่ห้ามาห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้ว
ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
หก เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วสิบสองสิบสามข้าวดงปลาทูอะไรวะเนี่ยข้าวดงทูน่าสับซอสสไปซี่ ชอบปะเนี่ย
ไม่เคยกินข้าวทูน่าเลยกินแต่ข้าวแซลมอน
เออว่ะมันไม่ใช่แซลมอนนี่ว่ะเป็นทูน่าอุ้ยทูน่าอาหารหมา
อันนั้นมันทูน่ากระป๋องหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นแบบทูน่าดิบปะทูน่าดิบก็จะเป็นเนื้อสีแดงๆใช่ไหม
เออ เออ ไม่รู้อ่ะ ทูน่ากระป๋องก็คือกินอาหารกระป๋องอ่ะราคาหนึ่งร้อยสิบแปดบาทอ่ะทุกคนอ่ะพี่
เอาเลยโอ้ยแค่หน้าปกมันเหมือนอ้วกหมาอยู่นะ
เราจะมาดูกันนะครับผมว่าน้องเฟิร์นจะอร่อยอร่อยกับเมนูนี้หรือไม่อ่ะเดี๋ยวพี่สั่งก่อนพี่สั่งก่อนอ่ะโอเคผมต่อไปเป็นตากระผมนะครับเอ่ย
เย่เชิญค่ะ
เราจะเริ่มตั้งแต่ระยำซีดเหมือนเดิมนะครับโอ้ชื่อร้านนี้แม่งน่าโดนส้นตีนมากเลยอ่ะมุน
เหมือนเดิม ไป คราวนี้จะสลับกันหรือเปล่า
เออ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 สลับกันคืออะไร
คราวที่แล้วพี่กินอาหารญี่ปุ่นไง
เออเออเออใช่ใช่ใช่
รอบนี้พี่อาร์มจะได้ตามสั่งไทยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ห้า
ห้า
อ่าอีกรอบนึง
ไปอีก เออ
โอ้
เออ
อิ่มแล้วแหละ
เออกินลมมาเมื่อกี้ขับรถเปิดหน้าต่าง
ห้าบวก
ห้าบวก
บวกเจ็ด
เจ็ด
สิบสอง
สิบสองโอเคนับกันสิบสองนะครับผมเริ่มตั้งแต่ระยำซีดนี่เลยนะครับหนึ่งสองสาม
สองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอุ้ยสิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดสิบสองโอซาก้าราเมง ไอ้เหี้ยร้านเดียวกัน
ร้านเดิม
ร้านเดียวกันอาทิตย์ที่แล้วเลย
สิบสามค่ะ
สิบสาม
โอซาก้าราเมง
โอซาก้าราเมงคลองสี่ครับ
ว้าวกินราเมงอ่ะ
หุยครั้งที่แล้วคือได้กินข้าวอะไรวะผัด
แกงกะหรี่
เออครั้งนี้กูขอราเมงจริงๆเนอะเออที่ว่าหุยแม่งร้านนี้สองรอบแล้วนะเออถ้าเกิดเจ้าของร้านนี้ดูอยู่ก็สปอนเซอร์ผมได้นะครับ ร้านราเมงทั้งทีขอเป็นราเมงที่แบบเป็นเส้นอ่ะเพราะว่าชอบกินเส้นมากอ่ะ
อ่าไปหนึ่งสองสาม
โอเคนะ สองรอบนะครับ
ร้านเดิมเฉย
เออร้านเดิมนั่นไงวะอุตส่าห์มันมีร้านหนึ่งมาแทรกกันนะ
เออ
มันมันมันเปลี่ยนลำดับแล้วนะ
ดวงไง
ญี่ปุ่นอีกแล้วญี่ปุ่นคู่เลยวันนี้ อุ้ย
แปดเหรอ
แปดหรือเก้าวะคนดูเห็น เก้าเหรอโอเคเก้าเก้าเชื่อคนดูของครั้งที่แล้วกูกูเชื่อตัวเองผิดเหมือนกันเก้า
อ่ะอีกรอบนึง
โหยาวไกลเลยอ่ะเก้ามาคือไกลแล้วอ่ะ
คราวที่แล้วพี่ก็ได้เท่าไหร่ได้เยอะอยู่นะ
ใช่เพราะเพราะราเมงแม่งอยู่แรกๆไอ้เส้นอ่ะ ไอ้ชิบหาย เก้าบวก
เฮ้ย
ศูนย์
ศูนย์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กลับกลับมาเก้าเหรอ เฮ้ยไม่ได้ยุ่งนะครับไม่ได้มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรนะครับไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมมันมาเองนะครับเก้าเก้าสองสิบแปด
ใช่
นับกันโอ้โหสิบแปดมันก็ไกลราเมงกูอีกอ่ะเราจะเริ่มตั้งแต่ชุดสุดคุ้มนะครับผมข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
นี่แปดอยู่นี่ข้าวข้าวนะคือแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้านี้สิบห้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดโชยุราเมงว้าวได้กินราเมงกับเขาสักทีเว้ยโชยุไม่รู้โชยุคืออะไรโชยุราเมงโชยุมันเหล้าไม่เหรอวะ
อ่ะ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ห้า สิบ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ราเมนน้ำซุปโชยุ
อ๋อโซยุคือซอส
ใช
แล้วเหล้าคืออะไรวะ
่ ไม่ใช่มันโซจู
โซจูไอ้เหี้ยมัวหมดแล้วไอ้สัตว์เห็นแต่ละโอไม่ได้เลยอ่ะผมได้เป็นโชยุราเมงน้ำซุปโชยุนะค้รับผม
เย
อ่ะเดี๋ยวพี่สั่งเลยแล้วกันนะครับผมอ้าววันนี้ถือว่าได้เมนูที่ดีมากๆนะครับโอเคครับผมต่อไปเป็นเมนูที่สามคือเมนูกินร่วมกัน
อ่ะ yes
กินข้าวร่วมกันนะครับใช่ไหม
พี่เลือกร้านหนูเลือกเมนู
เออพี่เลือกพี่อ่าโอเคจะได้ร้านอะไรครั้งแรกนะครับครั้งนี้คือหมุนครั้งเดียวนะ
โอเคค่ะ
นะหมุนคนละครั้งพอไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาวไปโอ้โห
ปึ๊บปึ๊บ
เกียวเกียว somersault ช่วงนี้ช่วงโอลิมปิกด้วยหมุนเกลียว somersault เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โหโอ้หนึ่งเลยอะยำละซีด
จริงเหรอ จริงเหรอหนึ่งหรือสองคะในกล้อง
หนึ่
เออ
ง ระยำซีดเลยร้านแรกเลยร้านนี้เลยนะครับผมระยำซีด
ใครอ่ะ
ที่ผมได้ยินยำละสิ
เออเออกู เออกูพูดยำละซีด
จริงเหรอ
ยำละซีดและยำซีดนะครับผมเขาผิดนะครับผมยำละซีดไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเป็นตุ่มๆกันไม่รู้เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ชุดเมนูสุ่มโอ้โหมึงสุ่มสองเด้งเลยเนี่ย
ว้าว
กูสุ่มดวงแล้วมึงสุ่มให้กูเหรอเนี่ยมาถ้าเกิดได้หนึ่งก็คือสุ่มต่างคนต่างสุ่มอ่ะ
อ่ะ โอเค
เราก็สุ่มเขาเขาก็สุ่มให้เราเออเจ๋งว่ะเออเจ๋งนะเวลาคนคิดไม่ออกนะกินอะไรดีวะสุ่มแม่งเลยมาเลือกเมนูครับ
ใช่ โอเคอ่ะ
เออ ถ้าได้สุ่มมาอีกก็คือแบบเจ๋งมากเลยนะ
อุ้ยจะได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอก
จะต้องให้ได้หนึ่งอ่ะ
ถ้าได้ก็คือแบบสุดตีนอ่ะเขาเรียกฟ้าประทาน โอ้โหเกินไปแล้ว
โอ้
เจ เจ็ดโอเคเจ็ดนับกันครับผมเริ่มตั้งแต่ข้าวชุดเมนูสุ่มนี่นะครับผมมานับเจ็ด
เจ็ด เจ็ดค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามสี่
สามสี่
ห้าหกเจ็ดลาบหมูกรอบอุ้ย
ห้าหก ลาบหมูกรอบโอ้
อุ้ยลาบหมูกรอบอะหมูสามชั้นทอดกรอบลาบด้วยข้าวคั่วราดหรือเปล่าครับนะเขาอาจจะพิมพ์พิมพ์ว่าราดนะแบบราดด้วยข้าวคั่ว
ลาบมันก็ต้องใส่ข้าวโพดอยู่แล้วไหมอะ
ลาบหมูกรอบหมูสามชั้นทอดกรอบลาบด้วยข้าวคั่ว <laughs> อะไรคือลาบด้วยวะพี่เอามาดูด้วยกันนะครับผมมาดูกันว่าทั้งสามเมนูนี้ที่เราเลือกมาจะอร่อยอร่อยหรือว่าห่น้าตาเป็นยังไงนะครับผมจะถูกใจเราหรือเปล่าสำหรับมื้อเย็นนี้
ใช
ฮัลโหลค่ะ
จากแกร็บนะคะ
ค่ะ
ใช่ประตูกระจกสีดำหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ตอนนี้มาถึงแล้วค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่ได้มาแล้ว มาแล้วอีกหนึ่งเมนู สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คือพี่แก๊ปเขาขี่เลยไปแล้วนะคะ โอ้เขาเลยเข้าไปตรงนู้น ฮัลโหล พี่ชาย วนมาใช่ไหม ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป กินข้าวกันดีกว่า
มาแล้วครับผมความหิวเริ่มเข้าครอบงำ มือนี่สั่นไปหมดแล้ว
<laughs> สั่นเกิน สั่นหรือกระพือเนี่ยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวปิ๊งเข้ามาใหม่เหมือนครั้งที่แล้ว
โอเค เสกมา
สามสองหนึ่งเฮ้ย เหี้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยสามสองหนึ่งปิ๊ง
เสกมา ปิ้ง
เมียว เมียว เมียวเมียว เฮ้ยมาของกินมาแล้วนะครับผมอ่ะทุกคนครับใครที่สั่งมากินแล้วก็มากินพร้อมกันนะครับเออแล้วบางคนนะเอากินข้าวมันไก่เลยอย่างเงี้ยชอบกัดตูดด้วย
อ่า
เนาะช่วงนี้อย่าอย่าทำนะครับผ่านไกลอะไรมาตัดดีกว่า
ใช่
ป้องกันไว้ดีกว่านะครับมารีวิวครับผมของผมเป็นราเมงนั่นแหละ
เหลือ ราเมงซุปโชยุ
เออราเมงซุปโชยุนะครับผมแล้วก็เพิ่มหมูโทคัตสึไปด้วยนะครับผมนี่หน้าตาโอเคสวยงามนะครับอารมณ์จะเหมือนบะหมี่เหลืองบ้านเราแหละครับบะหมี่เกี๊ยวนะครับผม
นี่อันนี้ของเฟิร์น
เป็นไง
ข้าวทูน่าซอส spicy ทูน่าสับด้วย
เออเออแล้วพูดถึงว่าแคลอรี่มันก็ต่ำนะ
มันดูแปลกๆอ่ะ
คุณน่ะคุณเนี่ยต้องกินอันนี้ช้อนไปของพี่ต้องกินกินตะเกียบเออไม่ใช่ข้าวตักอ่ะอันนี้คือเมนูกลางเมนูกลางเราเป็นลาบ
ลาบหมูกรอบอะแบบไทยมาเลยอ่ะ
เฮียลาบหมูกรอบมันต้องเอาข้าวเหนียวแล้วมั้งซื้อไปซื้อข้าวเหนียวมาไปเอาดังแดกแกนี่ไป
อ่ะลองนะหนึ่งสองสาม
เป็นไง
อร่อยมันน่าจะอร่อยที่ซอสด้วยแหละ
ถ้าเต็มร้านนี่ให้ให้กี่คะแนน
ให้สองล้าน
เหรอแต่จริงแล้วถ้าเกิดเต็มร้านนี่ไม่ต้องเข้านะครับเพราะว่าโควิด
โอ้
ไปหาร้านคนน้อยๆแล้วกันของผมเป็นร้านเม็ดนะครับผม
ไม่ทัน ราเมง
อืมราเมงราเมง
เออแม่งเหมือนบะหมี่จริง
เหมือนมันมีเหลืองเลยอ้ายโหดูควันขึ้น
ๆสู้แบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำได้ปะ
ไม่ได้หรอก คนละคนละจังคนละประเทศกัน ก็รสชาติญี่ปุ่นนั่นแหละจืดๆเข้มๆ
ขอก็
เอ่อถ้าเกิดเต็มสิบได้เอาไปแปดถือว่าอร่อยอยู่มีความมันตบท้ายนะครับผมปากมันๆเลื่อมๆกินได้เรื่อยๆนะครับต่อไปมาเป็นไทยๆกันบ้างลาบหมูกรอบนะครับจะกระโดดลิ้นทำไมลาบหมูกรอบนะครับข้าวเหนียวหน่อยนี่ใช้ได้เลย
ค่ะ อืม เป็นไงล่ะ
เผ็ดเดี๋ยวอร่อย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 
มือพันกัน
เออม่วงแล้ว
อื้อหือลาบแบบแซ่บอ่ะ
อืมอืม
อร่อยไหม
อร่อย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 
อร่อยอยู่
ไม่ขาดโชยุเข้าไปอ่ะ
ใส่แล้วค่ะ
อร่อยอุ้ยอร่อยหมดเลยมีความกลิ่นญี่ปุ่นผสมไทยนะครับกินได้เรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่ <laughs> กระเด็นกระดอนหมดแล้ว
อืม อ่ะคนอยู่ทางบ้านนะครับผมถ้าเกิดกินแล้วหิวเงี้ยบางคนดูดึกๆเงี้ยสี่ห้าทุ่มเงี้ยหืมเอ้ยไม่ต้องพูดถึงครับผมเข้าครัวเท่านั้นฉีกซองมาม่าต้มใส่ซะ ไข่สองฟอง
แล้ว อืมจบ
มาม่านี่เขาทำปริมาณมาแปลกๆนะซองเดียวไม่อิ่มสองซองจุก
มาตั้งแต่ราคาแล้วนะพี่แบบหกบาทอ่ะ
เออเออเออ
ก็เลยสิบบาทมามาสองบาท
<laughs> เออหกบาททำไมไม่เอาสิบบาทไปเลยที่อย่าทอนเศษเต็มหลังตู้เย็นไปหมด
อร่อยภาษาญี่ปุ่นเขาว่าอะไรนะ
โอ้ยโอ้ยชีสุดยอดคือสุโคย
สุโกยเดะ
จะทานนะครับก็อิตาดากิมาส
อะไรนะ
อิตาดากิมาสทานนะครับ
อืม
เออพ่อนี่โอโตซังเงี้เออเงินนี่โอกันเน่นี่
นี่
และสีเหลือง
yellow yellow ไม่มีขอนี่ขอคือโจไดจริง ขอว่า
ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ขอได้โปรดเนี่ยโจได
เหรอ
เคยดูโฆษณาไหมชีเมโจไดอ่ะ
อืม
นั่นน่ะส่งใบชามาให้ข้า
เช็ดไม่ออกขี้ตาอ่ะสองรอบแล้ว
ตัวบอลคิดถึงแน่เลย บาง
เอ้า
บางคนบางคนอาจจะแบบว่าจามไงบางคนจามสองครั้งให้จิ้วจิ้วเฮ้ยใครใครคิดถึงเราวะใครบ่นเราวะเลยคิดตามมาอุ้ยสบอลคิดถึงเรา
อ่า โทรไปหาเลยเธอคิดถึงเราเหรอ
เออ สบอลคิดถึงเหรอเออสบอลหน่อยสบอลคิดถึงเหรอคิดตาเต็ม
คิดตามเต็มเลยเนี่ย
สบอลก่อนแล้วคนคนทางบ้านนะครับถ้าเกิดใครคิดตาขึ้นตอนเช้าเงี้ยสบอลคิดถึงคุณนะครับทักทักไปหาเขาที่เพจสบอลเกมกากหรือว่าร้านเขาแคสเกมอะไรอย่างงี้ก็ทักหาเขาได้นะครับ
เหรอ
สบอล
เออ
คิดถึงอาร์มเหรอ
เปล่ากูจะ กูจะให้มึงลงโพสต์ให้หน่อย
หลวงพ่ออะไรไม่ให้สบอลคิดถึงอาร์มไงอยู่ดีคิดตาอาร์มมันเข้าตาเลยเฮ้ยสบอลสบอลคิดถึงปะวะ
คิดถึงพ่อไง
ไม่บางคนเขาจามสองครั้งเฮ้ยมีคนคิดถึงเราปะวะแต่เนี่ยอาร์มคิดตาขึ้นเลยเฮ้ยเฮ้ยสบอลคิดถึงเราปะวะ
ไม่เลย บางคนเขาจามสองครั้งแต่มึงขี้ตาขึ้นมึงเลยมีคนคิดถึง
เออ ใช่
มันมันจะสอดคล้องกันตรงไหนฮะ
ก็สบอลคิดถึงไงคิดตาขึ้นก็สบอล
มันสอดคล้องกันตรงไหน
เนี่ยบอกคนทั้งประเทศแล้วบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดใครมีขี้ตาจำไว้เลยว่าสบอลคิดถึงคุณ
พ่อไงสัตว์ ไอ้เหี้ยตื่นนอนคิดถึงกูหมดอ่ะบอกให้
เอาก็เป็นคนแรกที่คิดถึงไง
สัตว์ถ้าไม่งั้นมึงมึงต้องห้ามนอนกันอะอะ ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยทฤษฎีไหน
โอเคโอเคคิดถึงก็บอกคิดถึงแค่นี้แหละไม่ต้องพูดเยอะ
คิดถึง มึงบ้าปะเนี่ย
แค่นี้นะ
เออ
อ่าสรุปว่าตะวันก็คิดถึงเราแต่ก็ปากแข็ง
อ่า
นะผมอย่าลืมนะครับใครที่ตาขึ้นมาก็ตะวันคิดถึงคุณอยู่นะครับเขากำลังบอกว่ากำลังอร่อยเลยมาพูดถึงคิดตามที่ตา
<laughs>
อืม
อร่อยจริง
อืม เอาไข่ไหมไข่ไหม
ไม่ออกเลยเนี่ย
เนี่ยสังเกตไหมว่าแฟนเราหรือใครอย่างเงี้ยเวลาเราชวนกินอะไรใช่ไหมกินนี่ไหมไม่เอาแต่ทิ้งแป๊บหนึ่งนะจะมาแล้วมาแล้ว จริง
จริง
มันเป็นมันเป็นมารยาทนะมารยาท
ไม่รู้ก็บางทีมันก็แบบว่าก็ไม่ได้อยากกินอ่ะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า
เอ้า ไม่ได้อยากกินตอนตอนนี้ใช่ไหมอยากกินรอแป๊บนึงเดี๋ยวอยากแล้วอะไรอยาก
ใช่ ใช่มันจะแบบว่าเอ้ยขอชิมหน่อยดิอะไรกัน
อ่ะ อืม
อืม หอมรับไม่เป็น
เดี๋ยวนี้เก็บไว้ตอนค่ำๆได้ไปซื้อขนมข้าวเหนียวมากิน
อืมอิ่มมันนะ
กินป่ะเดี๋ยวพี่ก็เรื่องตัวให้ฟัง
ขอแบบเป็นเพลงแบบเพลงแจ๊สได้ไหม
ตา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 
คนละแจ๊ส
ก็นึกว่าแจ๊สสปูนิกเปล่าอย่างกุ๊กกุ๊ก
กินเงียบๆดีกว่าหนูว่า <laughs> ไม่ต้องมีหรอก
ดีดมันจะได้ไหม
เคาะดีกว่า ลองลองเคาะไหม
อุ้ยเพราะเพราะสุดเลยเนี่ย
<laughs> จะดูมีจังหวะจากคอหน่อยกับการการคอ เล่นเป็นเบสได้ไหม บ่อยเข้าไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา ตบมือดีกว่า เราเพลงตบมือพ่อเลย ยังได้โยกคอตามหน่อยอ่ะโอเคนะครับผมทุกคนกินในพร้อมกันอย่างนี้ทุกๆมื้อนะครับผมถ้าเกิดรายการเชฟอุบะอย่างนี้มากันถ้าเกิดรายการอุบะมากันแบบนี้ <laughs> สลับคำมั่วตัวไปหมดเลย
มาการเชฟอุบะมาให้ทุกคนหยิบโทรศัพท์มาเตรียมไว้เลยแล้วก็เสี่ยงดวงไปพร้อมๆกับเรา
อืม เล่นในพร้อมกันนะครับผมถ้าเกิดใครมาดูตอนกลางคืนค่ำๆกลางคืนแล้วทำให้ทุกคนรู้สึกว่าท้องร้องแล้วก็ไม่อยากกินทำให้รู้สึกไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับผม
ใช่
<laughs> อ่ะโอเคไหนไหมไหมไม่พูดไม่ขายคำนะเห็นไหมนะชวนกินไม่กินน่ะชวนกินไม่กินน่ะมาแล้วมือมือมาแล้ว
ก็เห็นว่าอันนี้มันมีอยู่สองชิ้นก็แบบขอชิมหน่อยได้ปะล่ะ
เอ อ นะเอาไปสิใครว่าอะไร
เออ
อ่ะโอเคนะครับผมกินข้าวไปด้วยกันนะครับผมให้ร่างกายได้ขนคุ้นได้แข็งแรงกันไปนะครับขอบคุณมากที่ดูยันจบอุบะนี้นะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมกินข้าวพร้อมกันให้สุขภาพเราแข็งแรงสำหรับวันนี้เฮอุบะหรือ
ใช่
AO Story ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
กินให้อิ่มนะครับทุกคนมั่ง เอ เอส เอ็ม อาร์
เผ็ดเหรอ เออ ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นน่ะ
ถ้ามันอร่อย
อร่อยมันไม่ได้ทำเสียงอย่างนั้น